โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ตั้งอยู่ที่บ้านโคกป่ากุง หมู่ที่ สอง ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน จำแนกเป็นระดับปฐมวัย สามสิบ คน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน จำแนกเป็นข้าราชการครู สิบสอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุริยา นาใจรีบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกป่ากุง บ้านนาล้อม และบ้านหนองโน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ โครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แนวปฏิบัติที่ดีรายด้าน ด้านที่ หนึ่ง โภชนาการและสุขภาพอนามัย เรื่องผู้เรียนสุขภาพดีด้วยวิธี ห้า สุข จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย คุณภาพชีวิต และความปลอดภัยที่เชื่อมโยงมาสู่ตัวผู้เรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมถึงผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจจากผู้ปกครองมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ไม่มีงานทำในท้องถิ่น ต้องไปทำงานต่างจังหวัดถูกทิ้งให้อยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย พบว่าเด็กในวัยเรียนขาดผู้ดูแล ถูกครอบครัวทิ้งไว้ตามลำพัง การได้รับสารอาหาร ไม่ครบถ้วน ขาดกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการ เด็กต้องอยู่ในห้องแคบๆดูโทรทัศน์หรือเล่นมือถือมากขึ้น ทำให้มีพฤติกรรมก้าวร้าว เอาแต่ใจตัวเอง ขาดระเบียบวินัย และเด็กได้รับการเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการตามช่วงวัยลดลง จากปัญหาดังกล่าวการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนจึงมีความสำคัญ เพราะเด็กวัยเรียนใช้เวลาอยู่ในโรงเรียนมากถึง หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน โรงเรียนได้นำแนวทางการดำเนินงานตามกรอบและแนวทางของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อการพัฒนางานเชิงระบบและการพัฒนางานเชิงประเด็นในการสุขภาวะ ห้า ด้าน โดยให้ผู้เรียนมีสุขภาพที่ดีด้วยวิธี ห้า สุข ได้แก่ ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข ซึ่งได้ดำเนินการโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน คือ ผู้บริหารครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรชุมชน ผลของการจัดกิจกรรมสรุปได้คือการดูแลเฝ้าระวัง การป้องกันรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก โรงเรียนต้องร่วมกับเครือข่ายและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ดำเนินการจัดการด้านสุขภาวะโดยมุ่งเน้นข้อมูลจากการประเมินทั้ง ห้า ด้านมาเป็นเป้าหมายหลัก เพื่อพัฒนาให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน มีการพัฒนาให้ครอบคลุมทุกมิติด้านสุขภาพและเพื่อให้ผู้เรียนโรงเรียนบ้านโคกป่ากุงทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดี เติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงมีการบริหารจัดการสร้างเสริมสุขภาวะของผู้เรียน สอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะไปใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองและเสริมสร้างทักษะที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องและยั่งยืน สาม เพื่อชุมชนและครอบครัวมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีทักษะในการเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านสุขภาพ กระบวนการดำเนินงานผู้เรียนสุขภาพดีด้วยวิธี ห้า สุข โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง แก้ปัญหาให้ผู้เรียนสามารถดูแลสุขภาพตนเองและผู้อื่น การตัดสินใจในการควบคุมสภาวการณ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ สมาชิกในชุมชนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย เพื่อบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามวิธี ห้า สุข ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้เรียนเป็นสุข ดำเนินการโดยจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬา กิจกรรมกายบริหารหน้าเสาธง เช่น ส่งเสริมการใช้ สื่อบูรณาการการจัดการสอนของครู รวมถึงการนิเทศติดตามในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดให้ได้รับประทานอาหารกลางวันครบ ห้า หมู่การดื่มอาหารเสริมนม การแปรงฟันตอนเที่ยง การตรวจสุขภาพประจำปี การชั่งน้ำหนักส่วนสูง การทดสอบสมรรถภาพทางกาย จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อปลูกจิตสำนึกในการรักษาสุขภาพด้านการออกกำลังกาย เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่มั่วสุมกับสิ่งเสพติด ทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบ สอง โรงเรียนเป็นสุข ดำเนินการโดยผู้บริหารเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ที่มุ่งสู่โรงเรียนสุขภาวะโดยการจัดการเรียนการสอนมีหน่วยการเรียนที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียนที่ลงมือปฏิบัติจริงให้เห็นผลที่ลงมือปฏิบัติ การบริหารจัดการโดยการสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นทีมเพื่อให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยครู ผู้บริหาร และครูได้ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการสอนในทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา ปัญหาที่เกิดจากการ พี แอล ซี ในโรงเรียนประกอบด้วย ปัญหาการอ่านไม่คล่อง ปัญหาด้านพฤติกรรมนักเรียนขาดระเบียบวินัย การจัดบรรยากาศชั้นเรียน และนำมาพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน สาม สภาพแวดล้อมเป็นสุข ดำเนินการโดยจัดบรรยากาศห้องเรียน ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจชุมชนโรงเรียนบ้านโคกป่ากุงได้คำนึงถึงความปลอดภัยของสถานศึกษา บุคลากรและนักเรียนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความปลอดภัย มีการปรับสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เหมาะสมปลอดภัย ส่งเสริมให้ชุมชนใช้สถานที่เป็นลานกีฬาของชุมชน ส่งเสริมให้เยาวชนเล่นกีฬาปลอดยาเสพติด มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีใจรักสิ่งแวดล้อม สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง สี่ ครอบครัวเป็นสุขได้แก่ ส่งเสริมให้ครูได้ออกเยี่ยมบ้านและครอบครัวผู้เรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลสุขภาพของผู้เรียน และได้ปรับสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย และใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ได้จริง เช่น ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนามกีฬา อาคาร สถานที่ประชุม ให้บริการแก่ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆได้มาใช้บริการ ห้า ชุมชนเป็นสุขจัดกิจกรรมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีสุขภาวะที่ดี เช่น การจัดกีฬาชุมชนสัมพันธ์ การจัดประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง การเยี่ยมบ้านนักเรียน ไปวัดเนื่องในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันสำคัญของโรงเรียน กิจกรรมการให้ความรู้และบริการทางด้านสุขภาพแก่ผู้เรียนและชุมชน การให้บริการจิตอาสาในงานต่างๆของชุมชน ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน ทำให้ชุมชนเป็นสุข ผลการดำเนินการและประโยชน์ที่ได้รับ จากการที่โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงได้พัฒนาการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีด้วยวิธี ห้า สุข ได้แก่ หนึ่ง ผู้เรียนเป็นสุข สอง โรงเรียนเป็นสุข สาม สภาพแวดล้อมเป็นสุข สี่ ครอบครัวเป็นสุขและ ห้า ชุมชนเป็นสุข ซึ่งได้ดำเนินการโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน คือ ผู้บริหารครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรชุมชน ผลของการจัดกิจกรรมสรุปได้คือการดูแลเฝ้าระวัง การป้องกันรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก โรงเรียนต้องร่วมกับเครือข่ายและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ดำเนินการจัดการด้านสุขภาวะโดยมุ่งเน้นข้อมูลจากการจัดกิจกรรมทั้ง ห้า สุขมาเป็นเป้าหมายหลัก ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถในการเป็นผู้นำและผู้ตาม มีสุขภาวะที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่โรงเรียนกำหนด ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล การคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรม โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับ สพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ หก ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงได้เผยแพร่รูปแบบการกิจกรรม ได้รับการยอมรับและประสบผลสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชนหรือหน่วยงานอื่น ดังนี้ หนึ่ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู นักเรียนที่เรียนรู้จากการร่วมกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สอง การเผยแพร่สู่ชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมเปิดสถานศึกษาสู่ชุมชน Open House ของโรงเรียนกิจกรรมการประกวด และการจัดนิทรรศการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพอนามัยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายและระดับเขตพื้นที่และระดับที่สูงขึ้น สาม เผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง สี่ ได้รับเกียรติบัตรในการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในกลุ่ม สิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า ผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรม โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับ สพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบผู้เรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ หก ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่